อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดหาดใหญ่กันค่ะทุกคน เห็นเขาทำกันอดใจไม่ไหวก็ต้องลองมาทำเองเลยค่ะ นี่วันนี้เราก็ได้แป้งหมักไก่ของนัสรินด้วยนะคะ ทุกคน ไก่ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน ฉีกซองกันก่อนเลยนะคะ จะบอกว่าฉีกออกมาปุ๊บก็คือกลิ่นหอมมากค่ะ อันนี้ไม่ได้อวยเลยนะ หอมจริง ๆ ค่ะ ก็เราก็มาเทแป้งของเรากันเลยนะคะ เทให้หมดถุงไปเลยนะทุกคน วันนี้เราก็ใช้ไก่มา 1 กิโลเลยค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมนะคะ
นี่
ทุกคน เราจะเพิ่มความหอมด้วยกระเทียมนะคะ ก็ตำๆไปนะคะ เอ็นดูครกเล็กๆเนาะ แต่ว่าก็ใช้งานได้อยู่นะคะ ทุกคน แล้วเราก็เทกระเทียมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำนะคะคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเราเข้ากันเลยนะคะ ทุกคน พอเราเริ่มคลุกเคล้านะคะ แป้งก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะทุกคน มันจะยิ่งน่ากินเข้าไปอีกค่ะ แล้วเราก็จะพักน้องไว้นะคะ นี่วันนี้เราก็พักไว้นิดเดียวเนาะ จริง ๆ ก็ต้องพักไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าอดใจไม่ไหวค่ะ หิวมาก ก็น้องเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำมันของเราสำหรับการทอดเลยค่ะ ต่อไปนี้การทำไก่ทอดหาดใหญ่ก็ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วนะคะ ทุกคน แถมวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ มีอยู่ข้างซองไว้เรียบร้อยเลย โอเค มาเตรียมน้ำมันของเรากันเลยค่ะ น้ำมันเราก็จะใส่ให้ท่วมไก่เลยนะคะ นี่ก็รอให้น้ำมันร้อนกันนิดนึงนะ ก็เตรียมพร้อมไก่ของเราได้เลยค่ะทุกคน อยากกินแล้วอ่ะ อดใจไม่ไหวจริงๆนะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะ อ่ะ เอาลงไปเลย ลงไปใส่ในหม้อเลยนะคะ น้องก็น่ากินมากๆอ่ะทุกคน หิวแล้วแม่ โอ้ยกว่าน้องจะสุกนะคะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อความอร่อยเรารอได้ค่ะ หลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะมาเบาไฟนิดนึงนะ โอ้ยน้ำมันเดือดแล้วแม่ อดใจไม่ไหวแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากโชยมาแต่ไกลเลยค่ะ ดูสีสิทุกคนจะไม่ให้อยากกินได้ยังไงล่ะคะ นี่ก็เตรียมพร้อมเลยนะคะ เขาก็มาเป็นเซตเลยนะ มีทั้งหอมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มให้เรียบร้อยเลยค่ะ ง่ายมาก นี่เสร็จแล้วค่ะเตรียมจัดจานได้เลยค่ะทุกคนดูสีสีน่ากินไม่ไหวนะคะ
ก็
โอ้โห ชิ้นนี้น่ากินมากทุกคน ความฉ่ำเอยอะไรเอยนะคะไม่รอแล้วแม่นะทีนี้หอมเจียวต้องเข้าแล้วนะคะ นี่ได้หอมเจียวถุงใหญ่มาเลยค่ะ ทุกคนจุกๆไปเลยนะคะอ่ะใส่ให้มันเน้นๆไปเลยค่ะ ดูความน่ากินค่ะ ก็พลาดไม่ได้ค่ะ น้ำจิ้มสุดเด็ดของเรานะคะ เทไปเลยทุกคน เวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนนี่มาค่ะ มาชิมกันเลย ทุกคนดูความน่ากินสิคะอ่ะจิ้มน้ำจิ้มที่เขาให้กันเลยค่ะกลิ่นหอมมากนะทุกคน ใครที่สนใจเดี๋ยวเราจะปักตะกร้าเหลืองไว้ให้นะคะ ใครอยากชิมก็ลองไปทำตามได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย